ท่าน พระเถรานุเถระ ในห้องประชุมนี้ และที่ติดตามรับชมรับฟัง ซึ่งในห้องประชุมนี้มีท่านเจ้าคุณ พระเทพปวรเมธี ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมวาทีเป็นต้น ขอเจริญพร ท่านที่ปรึกษาประธานกรรมการปปช. ท่าน รองศาสตราจารย์ดร.มานีชัยธีรานุวัฒน์สิริ ท่านผู้ช่วยเลขาธิการ สำนักงานปปช. ท่านแก้วตาชัยมโน ท่านผู้มีเกียรติแห่งสำนักงานปปช.และผู้ ติดตามรายการนี้ผ่านสื่อ ออนไลน์ทุกท่าน ยากที่ การทำ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง จะครบวงจรเท่ากับ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ที่จะต้อง กล่าวตรงนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของความร่วมมือ ในระดับสูง หลายท่านอาจจะมองไม่เห็นภาพรวม เพราะว่าไปเห็นคนละจุดสองจุด แต่วันนี้อยากจะบอกว่า ความร่วมมือระหว่างสำนักงานปปช.กับมหาเถรสมาคม ในระดับท็อปเนี่ย มันมีผลให้เกิดการขับเคลื่อน กิจกรรมต่างๆมาจนถึงวันนี้ วันนี้เหมือนกับปลายน้ำแล้ว เมื่อเราอยู่ปลายน้ำเราต้องย้อนกลับไปที่ต้นน้ำได้ คนที่อยู่ต้นน้ำต้องมองมาให้ถึงปลายน้ำ ผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ณที่นี้และทางสื่อเนี่ย แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ กลุ่มหนึ่งอยู่ในค่ายปปช.เป็นคฤหัสถ์ เป็นครูบาอาจารย์คฤหัสถ์ในสถานศึกษา ที่สอนหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษาในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ไม่คุ้นกับธรรมะ อีกซีกหนึ่งเนี่ย กำลังดึงเข้ามา ก็คือซีกคณะสงฆ์ ซึ่ง จะเกี่ยวข้องกับ การเทศนาในวันนี้ และ หลักธรรมทางพุทธศาสนาในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ที่ ออกมาเป็นคู่มือเล่มนี้ ซึ่งถ้าท่านดูนะจุดใดจุดหนึ่งท่านจะไม่เข้าใจเลย ถ้าพวกเราที่เป็นพระสงฆ์ใช้แต่คัมภีร์เทศนาอย่างเดียว ท่านก็ได้แต่อ่าน แล้วก็ก๊อปปี้ จบแล้วจบเลย ได้ครั้งเดียว ยกเว้นที่จะเปลี่ยนที่หรือเปลี่ยนวัน แต่ถ้าท่านจะพูดจะสอนออกมาจากจิตใจเนี่ย ท่านต้องทำจากปลายน้ำกลับไปหาต้นน้ำ ทำอย่างไรเดี๋ยวจะบอก ในฝ่ายปปช.ก็มีปัญหา ทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามันเป็นวิชาการ มันไม่ผูกไปที่คุณธรรมจริยธรรม มันก็เป็นแค่ รู้ไว้ใช่ว่า เป็นต้นน้ำ ทำอย่างไรที่จะให้เรื่องของ ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ย เป็นฮิริโอตปะ ซึ่งมาอยู่ในใจคนแล้วไปกระตุ้นสิ่งนั้นออกมา ก็จะต้องออกมาเป็นเรื่องกลางน้ำก็คือ จากหลักสูตรที่เสนอครม.เนี่ย ต้านทุจริตศึกษา แล้วเอาไปสอนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ย ขอความร่วมมือมาที่มหาเถรสมาคมในปี 2563 ให้เอาหลักสูตรนั้นผสมผสานกับหลักธรรม มาเป็นเล่มนี้ อันนี้คือกลางน้ำ เพราะฉะนั้นในกลางน้ำเนี่ย มันจะมีต้นน้ำอยู่ก็คือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาซึ่งผ่านกรม.แล้วประยุกต์เข้ากับหลักธรรมทางพุทธศาสนา จะอยู่ตรงนี้ แต่หาพระบาลีพระไตรปิฎกไม่ค่อยเจอ มันก็ออกมาเป็นปลายน้ำวันนี้ก็คือ บทเทศนา บทเทศนาถ้าเราอ่านล้วนๆมันก็จะกลับไปที่หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไม่เจอเลย อาจจะเจอนี่บ้าง เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะเข้าใจเนื้อหา และพูดได้เอง ของ บทเทศนาท่านต้องอ่านเล่มนี้กลางน้ำ และมันจะโยงไปที่ต้นน้ำก็คือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเพราะฉะนั้นหัวใจตัวเชื่อมคือเล่มนี้ ถามว่าทำไมจึงเป็นเล่มนี้ ปี 10 ปปช.ขอความร่วมมือไป ท่านประธานปปช.คนปัจจุบันเนี่ยท่านวัชรพลประสารราชกิจเนี่ย ขอความร่วมมือไปที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้ช่วยแต่ง กัณฑ์เทศหรือบทเทศนา ต้านทุจริตศึกษา มหาจุฬาก็มอบพระพรหมบัณฑิตนี่แหละในฐานะอธิการบดี แต่งบทเทศนาขึ้น ชื่อว่า สุจริตธรรมกถา หลายท่านได้อ่านได้ใช้เพราะมหาเถรสมาคมมีมติให้วัดทั่วประเทศ ได้พิมพ์แจกทั่วประเทศแบบเนี้ย เอาไปเทศ แต่บทเทศนานั้นเนี่ยเหมือนกับเป็น ภาพรวมใหญ่ เพราะยังไม่มีหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เป็นเหมือนบทนำ และบทสรุปอยู่ในตัว จะได้ธรรมะได้ภาพรวมกว้างๆ แต่พอมามีหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาขึ้นมา ผ่านมติคณะรัฐมนตรี มันมีบทเรียนอยู่4บทเรียน บทเรียนที่1การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับส่วนรวม บทเรียนที่2ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต อันนี้คือต้นน้ำในปัจจุบัน บทเรียนที่3จิตพอเพียง สตรองโมเดลนั่นแหละ กับการต้านทุจริต และบทที่4ความเป็นพลเมืองหรือวัฒนธรรมแห่งความสุจริต4บท เราจะเอาธรรมะอะไรเข้าไปใช้ตรงนี้ อันนี้เขาผ่านครม.มาแล้ว ก็มาถึงพระพรหมบัณฑิตอีกแล้วทีนี้ ตอนนี้มาเล่นศูนย์หน้า แต่ก่อนเป็นกองหลังกองกลาง มาเล่นศูนย์หน้ายิงเข้าประตู พระพรหมบัณฑิตก็มานั่งเพ่งหลักสูตรอยู่ ในฐานะประธาน ที่มส.มอบหมาย มันก็จะรวมลงอยู่ในกรอบ4กรอบ เรื่องที่1แยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันเป็นวิธีคิดป้องกัน เหมือนกับวัคซีนทางจิตไม่ให้คนคิดโกง ถ้ามันมีเรื่องเหล่านี้อยู่ในจิตใจเนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกัน ทำให้รักผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตน เหมือนกับพระราโชวาทของพระบรมราชชนกมหิตลาธิเบศรว่าให้เห็นประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง เนี่ย วิธีคิดอย่างนี้มันเป็น ป้องกัน วัคซีน อ้าวนี่มันสังวรประธานนี่ สังวรแปลว่าป้องกัน เมื่อมีการป้องกันเสร็จแล้วก็ไปดูบทที่สองเขาเรียนของเขาเองนะปปช.เขาไม่รู้ธรรมะหรอก ละอายและไม่ทนต่อการทุจริต จริงๆความละอายคือฮิริโอตปะเนี่ยมันเป็นตัววัคซีน มันอยู่ในสังวร แต่พอมีคำว่า ไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ยถามทางอาจารย์มณีถามอะไรต่างเนี่ย แล้วไปดูแผนยุทธศาสตร์ของปปช.ก็คือต้องการรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยลุกขึ้นมาต่อต้าน ไม่เป็นเสียงเงียบถ้าใครทุจริตอยู่ที่ไหนไงช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงมาร้องเรียน อันนี้คืออะไร ปหานะ ท่านต้องตีบทของเขาให้แตกไปเห็นละอายอย่างเดียวท่านนึกว่าเป็นสังวรแต่ไม่ใช่ ละอายบวกกับลุกขึ้นมาต่อต้าน anti หรือ anti corruption เนี่ยมันมีผลตรงนี้ ถ้าคนโกงเลือกตั้งเนี่ยแล้วเรารับรู้เนี่ยเราไม่ไปแจ้งทางการเหรอ ถ้าไม่ไปแจ้งแล้วอยู่เฉยๆนอนหลับทับสิทธิ์มันก็ไม่มีข้อที่สอง มันก็เลยเป็นปหานประธาน เพียรในการที่จะ ระงับดับเลิกคอร์รัปชัน เอาแล้วถ้าจะให้เกิดกระบวนการที่เลิกละ ทั้งในฝ่าย คนของรัฐและในฝ่ายคนที่จะเอาสินบนไปให้เนี่ยไม่ทำด้วยกันเนี่ย จะไปคุมแต่ภาครัฐอย่างเดียว ไม่พอ คนทั้งประเทศต้องมีจิตสำนึกในความ สุจริต ต้องพัฒนาคนทั้งประเทศ ให้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อความโปร่งใสนี้ มันก็เกิด strong model ขึ้นมา sufficient ตัว S อะพอเพียงตัวเดียวนี้ก็คุ้มแล้ว จิตพอเพียง ไอ้ตัว T transparency โปร่งใสธรรมาภิบาลนั่น จะพัฒนายังไงล่ะ พัฒนายังไงมันภาวนาประทานเนี่ย ช่วยกันทั้งประเทศ กรรมฐานก็มาช่วยตรงนี้แหละสวดมนต์เอ่ยอะไรเอ่ย แล้วแต่จะหากลยุทธ์มาในฝ่ายพระ ภาวนาประทาน ข้อที่สาม วิธีพัฒนาจิต ให้เกิดสตรองเข้มแข็งเกิดคุณธรรมตามที่ตัว S ย่อมาจากอะไรนั่นแหละ ข้อที่3แล้วถ้าเกิดแค่บางคน บางกลุ่มสุจริตแต่ไอ้เขาเรียกอะไร คนดีอาจจะเป็นเหยื่อของคนโกงก็ได้ มันดีไม่เสมอกัน ใจดีผีเข้าอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องปลุกทั้งประเทศ ให้มี strong model การปลุกทั้งประเทศเขาเรียกว่า way of life วิถีชีวิต ของสังคมความเป็นพลเมือง เขาเรียกว่าวัฒนธรรม วัฒนธรรมคือ วิถีชีวิต ที่ไม่ทนต่อการทุจริตลุกออกมาต่อต้านแล้วมีความสตรองโมเดลในจิตใจ นั่นคืออะไร รักษาความดี ของสังคมที่สุจริตให้ต่อเนื่องเหมือนเกลือรักษาความเค็ม เขาเรียก sustainable อะไรที่เราพัฒนาในข้อ3แล้วทำให้มันต่อเนื่องขยาย sustainable แปลว่ายั่งยืนนั้นคือ รักษาความดีให้เหมือนเกลือรักษาความเค็มเรียกว่าอนุรักษณาประทาน ข้อที่4หลักสูตรนี้มันก็เลย กลายมาเป็นเล่มนี้เนี่ย ไอ้ที่เนี่ยคือโครงของเล่มนี้ แล้วเสร็จแล้ว4ข้อนี้จะมีพุทธภาษิตรองรับว่าอย่างไร ที่พูดมานี่มันเหมือนเป็นเรื่องของฆราวาส แต่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้อย่างไร มีบาลีรับรองตรงไหนมีพระสูตรมีชาดกมีอะไรต่างๆอัดเข้าไปสิ มันก็เลยกลายเป็นบทเทศนา4กัน สังวรประธานซึ่งจะเทศวันนี้เนี่ยสังวรประธานกถา ปหานประธานกถา ภาวนาประธานกถาและอนุรักขณาประธานกถา แล้วก็มีบทสรุปอีก ซึ่งเทศไปแล้ว บทสรุปจริงๆต้องเทศตอนจบ ก็คือ บทสรุปนี้ก็คือปัจฉิมกถาประธานะปัจฉิมกถา มีบทสรุปอย่างเดียวไม่พอต้องมีอีกบทหนึ่งบทต้นประธานาธิพจนกถา สองบทนี้ เทศไปแล้ว นะ หัวท้ายนะเหลืออีกสอง ก็มาฟังกันวันนี้เมื่อท่านทั้งหลายที่เป็นพระฟังแล้ว หนึ่งดูลีลาของธรรมกถึกอันที่สองเอาไปเรียนแบบไปใช้เรียนแบบดาราอันที่สามเทศเองเป็นปฏิภาณ สรุปประเด็นต่างๆที่อยู่ในคัมภีร์นั่นแหละเอาไปเลคเชอร์ไปบรรยายไปสอนที่ไหนก็ได้ เหมือนอย่างที่ พูดขนาดนี้มันสรุปมา มองเห็นภาพเลย จะพูด สักวันหนึ่งก็ยังได้แหละ เพราะอ่านหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ช่วยกันหาช่วยกันดูช่วยกันแก้ จะเอาบาลีอะไรมีหมด อยู่ในหัว เห็นไหมท่านก็เทศได้ แต่ดูจากคัมภีร์ก่อน จากนั้นท่านก็ไปดูเนื้อหาในนี้แล้วท่านก็มา บรรยายเองสอนเอง ออก YouTube เองแข่งกับปปช.ยังได้เลย เนาะ ส่งเสริมสนับสนุน แล้ว เป้าหมายของเราคือหนึ่ง ในต่างจังหวัดในที่ต่างๆไกลๆเนี่ยท่านอาจจะแต่งกันเทศเองไม่เป็นช่วยกันออกเทศบ่อยๆอ่านคัมภีร์เนี่ย มันจะเป็นการเตือนปลุกมโนธรรมสำนึกอันที่ข้อที่สองเมื่อท่านเทศเป็นอย่างพระนักเทศตุลเล่าเรียนหลวงที่มา บางรูปตรงนี้ท่านเอาไปดูไปศึกษาเอาทั้งต้นน้ำคือหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษาของปปช.ที่ผ่านครม.เอาทั้งหลักธรรมในเล่มนี้เอาทั้ง ไอ้นี่กลางน้ำนะเอาทั้งปลายน้ำคือบทเทศนาวันนี้เอามาดู ดูแล้วท่านเทศของท่านเอง จัดเทศเลย แข่งกับวัดประยูรก็ได้แข่งกับปปช.เลย เป็นสำนักหนึ่งของท่าน เป็นวัดใสสะอาดเนาะไอ้วัดอะไรนะวัดใสสะอาด ไม่มีการหมกทองหลังวัด <laughs> ต่อท่านใช่ไหม นั่นแหละเป็นอย่างนั้น พูดแค่นี้ดีกว่ามันจะพาดพิงคนก็ขอเปิด <laughs> การ เทศนาวันนี้แต่เพียงเท่านี้ในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาทางสำนักงานปปช.มีท่านประธานปปช.เป็นต้นนะ ที่มีกุศลจิต เพื่อพัฒนาประเทศไทยให้ใสสะอาด เป็นการเผยแผ่ธรรมะในพระศาสนา เป็นกุศลศรัทธากุศลเจตนาอีกวิธีหนึ่ง เป็นบุญกุศลมหาศาลรวมทั้งทุกท่านที่มีส่วนในการแต่งคัมภีร์ แสดงธรรมในวันนี้และที่มารับฟังเพื่อไปเผยแพร่ต่อไป ถือว่าเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะเป็นทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง จึงเป็นมหากุศลขออานิสงส์แห่งมหาธรรมทานนี้ จงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้ทุกรูปทุกท่านทุกคน ประสบความสุขความเจริญความสำเร็จ ในหน้าที่ที่ปฏิบัติทุกประการโดยปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัตถอันตรายทั้งปวง เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกรูปทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
สา